นะครับ แน่ตัวแรกประเดิมนะครับ ไปช่างได้ลงน้ำนะครับปลาสวยนะครับไซส์นี้
นะพี่น้อง
3-4 ตัวโลนะครับเซียนเอ็มทำให้ดูครับอย่าลืมติดตามนะครับ เอ็ม Fishing Club นะครับผม นี่ครับของจริงครับของแท้เหยื่อก็กิโลละ100 บาทเท่านั้นเองครับ บดให้พร้อม นี่ดู
พร้อมส่งครับพร้อมส่ง
พร้อมส่ง นะครับทั่วอาณาจักรครับผม นี่ครับสวยๆปลาโอ้โห แก้วดูเหยื่อสักหน่อยนะครับผม
แรกนะตัวแรก
สนับสนุนกันหน่อยนะครับช่วงนี้ M Fishing Club Fishing is a rest โอ้การตกปลาคือการพักผ่อนนะครับผมแปลให้เลย
ต้องครับผม
Facebook MJ นะครับผม ดูเลยนะครับติดตามตามนี้เลยนะครับผมเหยื่อดีจริงนะครับผมมีเบอร์โทรด้วยในนี้นะ ติดตามเลย ไม่ดีจริงเขาไม่มาหรอก บอกผมก็ friendly นะครับผมประมาณ นี่ครับดูปลา เอาลงให้วันที่1ที่ผ่านมาประมาณรุ่นนี้ประมาณ100 กว่าโลนะครับผมเอาลงให้
โอ้เดี๋ยวคอยหนึ่งเสือนะ
แต่ไลฟ์สดโอ้โหแบบโดนบล็อก เซ็งเลยผมไม่เป็นไรครับ
ทางลงน้ำแล้วนะครับ
โอเคครับมันๆครับ